สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ และวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ปริญญาศิลปะดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาออกแบบนิเทศศิลป์ ท่านอาจารย์ดรสันติ พิเชฐชัยกุล จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อยากให้ท่านกล่าวถึงผลงานที่ผ่านมาของท่านสักเล็กน้อยครับ
โอ้ ถ้าจะกล่าวไปนี่นะ ผมผูกพันมากกับการที่เกิดมาแล้วชอบศิลปะ
ครับ
ก็ชอบปั้นแต่เด็ก
ครับ
อ่าแล้วก็ร่ำเรียนศิลปะการปั้นมาตั้งแต่มหาลัยราชมงคลอีสาน
ครับ
แล้วก็มามหาลัยราชมงคลรัตนโกสินทร์หรือเพาะช่าง
ครับผม
แล้วก็มาราชมงคลคลองหกศึกษาศาสตร์บัณฑิต ราชมงคลสายครูเป็นครูปั้นนะครับ
ครับ
จากนั้นก็มาเปิดร้านศิลปะนะครับอยู่ที่เดอะมอลล์งามวงวาน แล้วก็มาเปิดอยู่ที่ ซอยสามัคคีตัดใหม่ถนนติวานนท์นนทบุรี
ครับ
จากนั้นก็ย้ายไปอยู่ที่มอนแทนาสหรัฐอเมริกา
ครับ
ฮะอยู่ที่บิ๊กฟอร์กแล้วก็มาย้ายมาไวท์ฟิชเสร็จแล้วก็กลับมาอยู่เชียงใหม่
ครับ
ผลงานที่ผ่านมาที่คนเห็นเป็นประจักษ์ตั้งแต่อยู่ประเทศไทยก็คือการปั้น หลวงพ่อพระต่างๆให้กับวัดวาราม
ครับผม
พอไปอยู่อเมริกาก็ปั้น Native American Indian ก็คืออินเดียนแดงที่เรานับถือใช่ไหมจังหวะนั้นผมก็เอารูปปั้นเอารูปปั้นพระไปแสดงงาน แล้วก็เลยไปแสดงงานประกวดศิลปะระดับโลก ชื่อ Art Prize ที่มิชิแกนสหรัฐอเมริกานะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ เราได้ ยี่สิบห้า นะครับ Top ยี่สิบห้า
ครับ
ในศิลปิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม คนนะครับสี่สิบสาม
อืม
รัฐนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่ สี่สิบสามอ๋ออย่าสี่สิบสาม รัฐ แล้วก็ ห้าสิบสอง ประเทศทั่วโลก
ครับ
แต่ พอมาเป็นปี สองพันสิบเอ็ด เราทำไปใหม่
ครับ
เราได้ที่หนึ่งของนักปั้นหมดโลกเลย เราได้ที่สี่ของทุกแขนงของโลก
ครับ
ครับที่งาน Art Prize เช็คได้ แล้วก็งานต่อมา สองพันสิบสอง เราได้ที่มิชิแกน
ครับ
sorry เราไม่ใช่มิชิแกน เราได้ที่อัลเบอร์ตา
อัลเบอร์ตา
ที่แคนาดาครับ
ครับผม
ก็คืออันนั้นคืองาน Calgary Stampede เป็นปีที่ หนึ่งร้อย ผมได้ The Best of ทรี ดี Show
ครับ
ครับ นั่นแหละครับ ก็เลยทำให้คนไทยรู้จัก จากนั้นผมก็มาออกรายการที่ประเทศไทย
ครับ
นะครับ ถ้าเข้าไปดูตอนนี้ที่แอปแดงไปดูได้ นั่นคือรายการตีสิบ
ที่สิบ
เมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า รายการเจาะใจ และก็วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้า ห้าสิบห้า รายการ Two Today Show
ครับ
ของไตรภพนะแล้วก็อีกมากมาย
ครับ
ฉะนั้นก็ทำให้คนรู้จักมากขึ้น จากนั้นผมกลับไปอเมริกาอีกครั้ง ผมตั้งใจว่าผมจะปั้นพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวให้พระองค์ ความคิดผมก็คือถ้าหากท่านประสูติที่โรงพยาบาลมอลโอเวนที่แมสซาชูเซตส์บอสตัน รูปปั้นผมที่จะถวายพระองค์ก็จะต้องประสูติที่นั่นเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
จากนั้นความคิดนี้เกิดขึ้น ผมก็บินเครื่องบินจากมอนทานาไปลงที่บอสตัน
ครับ
มิชิแกนเอ้ยไม่ใช่เอ่อเอ่อบอสตันครับ และผมก็ลงไปเสร็จแล้วผมก็เข้าไปในโรงพยาบาล ผมบอกว่าผมอยากหาตึกที่จะปั้นพระองค์
ครับ
เขาบอกโดนทุบแล้ว ผมบอกมีไหมใกล้เคียง เขาบอกเชื่อได้มีได้ก็อยู่ตรงนี้แต่ว่าให้ชั่วโมงครึ่งนะ เพราะเราจะมีประชุม
แล้วแล้วทันไหมครับ
ทำผมทำชั่วโมงครึ่งเป็นโครงสร้าง ผมไปปั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
จากนั้นผมก็มาถวายที่พระราชวังไกลกังวล วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
คือ เก้า เดือนเต็ม จากนั้นพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงโปรดนะครับ ก็สร้างฐานเพิ่ม จากนั้นผมก็ทำคลิปออกไป คนมาดูหลายหลายสิบล้านวิวนะครับ จากนั้นพอท่านสวรรคตรัชกาลที่สิบท่านก็มาพบเข้าที่พระราชวังกังวล แล้วก็เลยเรียกเข้าเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้ผมปั้นพ่อก็คือพ่อหลวงรเก้าไว้ที่ปราสาทเทพบิดร
ครับ
กับพระบรมมหาราชวังในวัดแก้ว และก็อีกองค์หนึ่งไว้ที่พระบรมมหาราชวังสวนนพร
ครับ
ชั้นสาม ดังนั้นแล้วจึงทำให้ประชาชนทั้งหลายได้เข้ามาเห็น แล้วตอนนี้ข่าวที่เห็นได้ง่ายคือเวลามันน้อย ตรงนี้เข้าไปดูอันเก่าเลยครับ ไปที่แอปแดงอะไรก็ได้เข้าไปเลยนะครับ
ครับผม
มันจะมีรายการชื่อรายการพูดได้ไหมอ่าของททบห้า
ได้ครับ
นะครับ ก็คือคุณสายสวรรค์ขยันยิ่งครับ ชื่อรายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ขยันยิ่งครับ
ครับ
วันที่ ห้า หก เจ็ด นะครับ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เข้าไปดูได้ นั่นคือผมพูดเต็ม steam เลย max หมดเลยว่าเกี่ยวกับผมทำอะไรมาอย่างไรยังไงนะครับ นั่นก็คือมีความภาคภูมิใจมากเพราะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผมตั้งใจจะทำให้ครบ
ครับ
ชาติทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติในเรื่องของศิลปะระดับโลก ศาสนาก็ทำเกจิอาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยยังไม่พอ ผมก็จะทำอาจารย์ใหญ่คือพระพุทธเจ้า นั้นผมก็เลยเดินทางค้นคว้าวิจัยกับปรมาจารย์ด้านภาษาของโลกตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน
ครับ
จะครบ สิบสอง ปี แล้วก็จะเปิดเผยพระพักตร์ของพระพุทธเจ้าตามประวัติศาสตร์โลกนี้ ผมทำพิพิธภัณฑ์อยู่ที่สารพีเชียงใหม่ครับ ก็จะเปิดจะไม่เป็นทางการเดือนพฤศจิกายน แล้วก็จะเปิดสารคดีให้ท่านทั้งหลายในประเทศไทยชมก่อนทั่วโลก ทำหกคลิป หก อี พี แล้วเมื่อรู้ว่าผมศึกษาค้นคว้าวิจัยอย่างไรแล้วก็จะได้รู้ว่าความคิดนี้มาจากไหนนะครับแล้วก็จะได้รู้ว่าพุทธเจ้าเป็นใครทำอะไร แล้วผมเป็นประธานมูลนิธิพุทธสันตินะครับจะสร้างพุทธสถานชื่อว่าสวนสันติธรรมก็คือสันติธรรมทำอะไรทำเรื่องพุทธศาสนาเป็นสื่อกลางสอนเรื่องของพุทธศาสนาอย่างเป็นแก่นแท้นะครับอันนั้นจะเป็นสิ่งประจานของโลกด้วยเพราะจะสร้างประติมากรรมใหญ่ไม่ใช่ที่สุดในโลกแต่จะให้ละเอียดสวยงามที่สุดในโลกผมเป็นผู้ปฏิวัติวงการบรอนซ์ของโลกทำ detail ในโลหะได้เหมือนมนุษย์อันนั้นถ้าหากว่าผมจะทำพุทธเจ้าให้มีความละเอียดอย่างนั้นแต่ยิ่งใหญ่
ครับ
ให้คนหลงไหลในรูปลักษณ์ เข้ามาติดกับของเราอันนี้ the trap คือกับดักที่ให้คนมาหลงไหลในรูปจากนั้นเมื่อเดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ก็จะพบว่าพระองค์คือใคร
ครับ
จากนั้นผมไม่ต้องไปสอนใครเพราะผมเป็นผู้สร้างสื่อให้พุทธองค์ที่กำลังจะเลือนลางหายไปคนสอนคือนักปราชญ์ผู้รู้หรือครูบาอาจารย์หรือพระสงฆ์เท่านั้น
ครับ
ผมเป็นอิสระซึ่งศิลปินอิสระ
ครับ
เข้าใจไหมฮะ
เข้าใจครับ
และพระมหากษัตริย์ผมทำให้รอเก้ารอสิบแล้วอันนี้ก็ครบแล้วแต่สุดท้ายที่สุดผมเป็นนักปั้นเกิดมาได้อย่างไรหนึ่งพ่อแม่พี่น้องบรรพบุรุษของเราก็คือชาติของเรา
ครับผม
ถ้าหากนะครับประเทศชาติไทยไม่มีพระราชวงศ์จักรีแล้วเนี่ยไม่มีวัดวารามสวยงามผมเห็นไม่มีโรงเรียนศิลปะและก็ไม่มีครูบาอาจารย์ดีๆเก่งๆมาสอนผมถ้าไม่มีวันนั้น ก็ไม่มีสันติวันนี้เหมือนกันครับ
ครับถือว่าเป็นเกียรติต่อตัวท่าน
ครับ
แล้วก็สร้างผลงานไปทั้งระดับโลกและในประเทศไทยด้วย
ใช่ครับ
ครับผม
ฮะ
ครับ แล้วท่านได้มีการทำงานร่วมกับทางมหาวิทยาลัยอย่างไรบ้างครับ
มหาวิทยาลัยทาบทามให้ผมปั้นพระบรมรามารูปของรัชกาลที่เก้าประดิษฐานไว้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบางเขนกรุงเทพนะครับก็คุยกันมา
ครับ ครับ
สองสาม ปีได้แล้วตอนนี้อยู่ในการออกแบบนะครับผมอาจจะทำเป็นชุดครีเหมือนกันที่ผมถวายที่ปราสาทเทพบิดรครับ
อ๋อ ครับผม
นั่นคือสิ่งที่ผมจะทำให้นะครับแล้วก็ก็ประกาศบอกไปแล้วว่าจะทำให้ จริงๆแล้วผมมีโครงการคือจะทำพระบรมรูปรัชกาลที่เก้าแจกถวายให้ทุกจังหวัดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครับ
ทั่วราชภัฏ
ไม่
อ๋อ จังหวัดทุกที่
จังหวัดทุกทุกจังหวัดเลย
ทุกที่ ได้ครับ
ผมก็ทูลพระองค์รัชกาลที่สิบแล้ว
ครับ
แล้วก็ทูลพระเทพแล้วพระองค์ท่านก็บอกว่าดีไอเดียดีแต่ไม่ให้ขาย
ครับ
อ่าไม่ให้ขายพ่อคือ
เพราะเพราะอะไรครับ
เพราะว่าไม่ดีไม่ใช่ของขาย
ไม่ใช่ของขาย
อ่าทำให้เลยผมก็บอกว่ายินดีผมจะทำให้
ครับผม
แล้วมันก็จะมีคนที่จะมาช่วยกันทำให้สำเร็จ
ครับ
ในในปีนี้ปลายปีผมเริ่มแล้วแต่ปีหน้าผมจะ
ครับผม
ค่อยๆให้ทีละจังหวัดทีละจังหวัด ก็ใช้ทุนสูงในการสร้างองค์หนึ่งก็ค่าหล่อหลายแสนใช่ไหมแต่ว่านั่นคือการให้สุดท้ายครับเราเกิดมาไม่มีอะไรมาตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้แต่สิ่งนึงที่คงอยู่ได้ก็คือผลงานคือความดีที่ทำ
ครับผม ใช่ ใช่
นะความดีสิคงกระพัน แต่ว่าตัวเรานั้นย่อมมีวันสลายอันความดีมีคุณค่ามากมายจงร่วมกันสร้างไว้เพื่อประเทศชาติไทยของเรา
ครับผม
โอเคไหม
เข้าใจครับ
นั่นแหละ
ครับ และสุดท้ายนี้อยากให้ท่านได้กล่าวแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ครับ
ครับขอแสดงความยินดีนะครับกับ ทุกท่านที่ได้รับรางวัลพระราชทานนะ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ว่าดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นั้นน่ะต่อให้คุณไปมีเงินจ่ายตังค์ไปไปเรียนสี่ปีห้าปีได้ ก็ไม่เท่ากับ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์เพราะนี่คือโรงเรียนของชีวิต นะบางท่านอาจจะยี่สิบปีสามสิบปีตลอดชีวิต
ครับ
แล้วทางสภาก็มีการวิจัยแล้วก็มีการศึกษาแล้วก็ดูว่าใครถูกอยู่ในเกณฑ์นั้นๆนะครับเห็นไหมฉะนั้นคนที่ได้ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์นั้นไม่ใช่แค่ทำชื่อเสียงแค่ประเทศชาติแต่เป็นทั่วโลกเป็นระดับอินเตอร์ฉะนั้นผมเป็นนักปั้นประติมากร
ครับ
เป็นสากลผมจบศึกษาศาสตร์บัณฑิตในการเป็นประติมากรสากลประติมากรรมด้านนี้คือ International Sculptor ฉะนั้นการเป็นนักปั้นอย่างผมปั้นอะไรก็ได้ แต่ผมขอฝากเลย สิ่งที่ยิ่งใหญ่ของประติมากรรมอย่างผมนั้น ขอฝากไว้คือรับใช้พระพุทธศาสนาครับ
ครับ
นะ
และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ดรสันติ พิเชฐชัยกุล ขอขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ